ทางชีวิตพอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมอบข้อคิด ความหวัง และกำลังใจ ผ่านพระวจนะคำของพระเจ้า
ในช่วงนี้เป็นช่วงข้อคิดจากพระคำ วันนี้ผมจะพูดในเรื่องจงพอใจในสิ่งที่มี คนในยุคนี้เนี่ย มักจะไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่ตนเองมี คนที่มีเงินก็อยากจะมีเงินมากขึ้นกว่าเดิม มากขึ้นกว่าเดือนนี้ กว่าเดือนนี้ กว่าปีนี้ คนที่มีอำนาจอยู่ระดับหนึ่งก็อยากมีอำนาจเพิ่มมากขึ้น คนที่สวยก็อยากสวยมากขึ้น คนที่หน้าไม่ขาวก็อยากจะหน้าขาวมากขึ้น และนั่นทำให้ครีมหน้าขาวจึงขายได้แบบเทน้ำเทท่าทีเดียว เพราะคนเราต้องการมีใบหน้าที่ขาว ทำนองที่ว่าขอให้หน้าขาวก็พอ คอไม่ต้อง แต่หารู้ไหมว่าทุกสิ่งในโลกนี้เนี่ยล้วนอนิจจัง ทุกสิ่ง ในโลกนี้ ไม่เคยทำให้เราอิ่มได้ คือเราเราอยากมัน เราต้องการอยากได้มากพอได้มาครอบครองสักระยะหนึ่งก็เกิดความเบื่อ อยากได้อีกแล้ว ดีกว่าเดิม สูงกว่านี้อีก ในบางครั้งชีวิตของเราเป็นอย่างนี้ แม้แต่นักจัดรายการเองก็เคยมีความรู้สึกแบบนี้เช่นกัน ต้องคอย ควบคุม ต้องคอยให้ถ้อยคำ ขององค์พระผู้เป็นเจ้ามา จับมาสอนเรา บางครั้งเราอยากมีความสุข เราอยากร่ำรวย และบางคนก็บ่นว่าแหมโชคชะตาชีวิตเวรกรรม และสิ่งนี้แหละครับคุณผู้ฟังครับ มันยิ่งทำให้ชีวิตของเรานั้นเกิดความทุกข์ใจ เมื่อเราไปคิดว่า ไอ้สิ่งที่เราลำบาก สิ่งที่เราไม่รวยเหมือนคนอื่น เพราะว่าเป็นโชคชะตาลิขิตไว้ ไม่จริง ไม่จริงครับคุณผู้ฟัง มันเป็นจังหวะและโอกาสมากกว่า และอยู่ที่ความขยันของเราด้วย นะครับ และที่น่ากลัวมากที่สุดเลยนะครับ บางคนเนี่ยนะ เอาชีวิตของตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่สูงกว่า คนที่มีมากกว่า และบางครั้งมันเปรียบเทียบจนมันเวอร์ จนมันเกิดความแตกต่างเยอะ ก็ทำให้เกิดความน้อยอกน้อยใจ คือถ้าเราเปรียบเทียบแล้วเพื่อจะแซงขอไปครับ เพื่อจะสร้างแรงจูงใจให้กับเราในการที่เราจะขยัน ในการที่เราจะอดออมมากยิ่งขึ้น ทำงานหนักมากยิ่งขึ้น เพื่อเราจะมีสิ่งต่างๆ ที่จำเป็นในการดำรงชีวิต มันก็โอเค แต่ถ้าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้ว รู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าไม่มีคุณค่า อันนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ผมชอบคำพูดของอาจารย์เปาโล อาจารย์เปาโลได้พูดไว้นะครับว่าข้าพเจ้า จึงยอมสละสิ่งสารพัด และถือว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเหมือนหยากเยื่อเพื่อข้าพเจ้าจะได้พระคริสต์ อาจารย์เปาโลกล้าพูดประโยคนี้ทั้งๆ ทที่ชีวิตของท่านนั้นเนี่ยเป็นชีวิตที่ประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมเยอะแยะมากมายทีเดียว แต่ท่านบอกว่ายอมที่จะสละสิ่งที่โลกนี้บอกว่ามันต้องต้องแสวงหานะต้องพยายามยึดมันให้มากที่สุดแล้วคนจะยอมรับแต่อาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าไม่ถือว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็น เสาหลักหรือเป็นหัวใจที่สำคัญมันไม่ใช่มันเป็นสิ่งที่จำเป็นทรัพย์สินเงินทองแต่มันไม่ใช่หัวใจที่สำคัญท่านจึงบอกว่า ข้าพเจ้าเห็นสิ่งเหล่านั้นเป็นเหมือนหยากเยื่อเพื่อ เพื่อข้าพเจ้าจะทำอีกสิ่งหนึ่งได้รับอีกสิ่งหนึ่ง คือเพื่อข้าพเจ้าจะได้พระเยซูคริสต์ คือถ้าเราจะ แสวงหาพระเยซูด้วยแสวงหาโลกนี้ด้วยเนี่ยนะครับบางครั้งมัน มันมันไม่ได้นะ นะครับเพราะว่า เมื่อคนเรา แสวงหาทางโลกแล้วเนี่ยมันก็จะเห็นแต่เงินและเอาแต่เงินอย่างเดียวแต่ถ้าเราเราแบ่งเวลาให้ถูกเวลาของ โลกเวลาของ การให้พระเจ้า ตรงนี้แหละครับมันก็ทำให้ชีวิตของเรานั้นเนี่ย มีความสุขแล้วก็ไม่เครียดจนเกินไปได้ คุณผู้ฟังครับอาจารย์เปาโลท่านนี้ท่านพูดไว้สุดยอดจริงๆและท่านเขียน พระคัมภีร์หลายๆเล่มด้วยกันนะครับคือหลายๆหลายๆฉบับเพราะว่าพระคัมภีร์บางบาง บางเล่มเนี่ยนะครับในเนี้ยเป็นจดหมายฝากที่อาจารย์เปาโลเป็นคนเขียน งั้นอาจารย์เปาโลคนนี้เนี่ยนะครับท่านจึงเป็นผู้ที่มีความสำเร็จ ทั้งทางโลกและทางธรรมการศึกษาท่านก็ระดับขั้นสูง ทั้งทางโลกและทางธรรม แต่อาจารย์เปาโลบอกว่าแต่ข้าพเจ้าถือว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นเหมือนหยากเยื่อเพื่อข้าพเจ้าจะได้พระคริสต์ความรู้การศึกษาใบปริญญาต่างๆดีแต่ท่านถือว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ เทียบไม่ได้กับการที่ได้แสวงหาได้ยึดมั่นในพระเยซูคริสต์ คุณฟังครับ ทุกวันนี้ มนุษย์ไม่เคยหยุดในการแสวงหา วัตถุสิ่งของ ที่โลกนี้กำหนดและเมื่อเรายึดอยู่กับสิ่งเหล่านั้นโดยที่ไม่ได้ยึดอยู่กับพระเจ้าเมื่อเศรษฐกิจมันแกว่งเศรษฐกิจมันไม่แน่นอนมันช่วงขาลงอะไรเงี้ยไม่เป็นดังที่ใจเราคิดไว้ทำให้บางคนเกิดความทุกข์ใจกระวนกระวายใจ เพราะว่าชีวิตของตัวเองทุ่มอยู่กับการแสวงหาการไล่ล่าทรัพย์สมบัติของโลกนี้ก่อน และไม่สนใจเรื่องฝ่ายจิตวิญญาณฉะนั้นตรงนี้แหละครับมันก็ทำให้ ชีวิตของคนนั้น พบกับความทุกข์ทรมานอย่างมากมายทีเดียว เราจะเห็นทุกวันนี้บางคนมีหน้าที่การงานที่ดี แต่ทำผิด ในแง่ของจริยธรรม ทำผิดกฎหมายยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด นะครับบางคนมีหน้ามีตาในสังคมนะใช่ไหมครับทำงานของรัฐอย่างเงี้ยนะครับขาดคุณธรรมจริยธรรม บางคนนะครับเป็นข่าวนะที่เป็นข่าวนะครับนะที่เป็นข่าวและทางภาครัฐนะครับหน่วยงานต่างๆเขาไม่เก็บไว้นะ ถ้า คนที่เป็นพนักงานของรัฐและก็ทำผิดในเรื่องของการยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค้ายาเสพติดต่างๆเหล่านี้ นะฉะนั้นตรงนี้นะครับ จึงเป็นสิ่งหนึ่งที่ ทำให้มนุษย์นั้นห่างไกลจากจริยธรรม ในหน้าที่การงาน จริยธรรมในการดำเนินชีวิต จึงทำให้หลายคนนั้นชีวิตครอบครัวนั้น แม้ หย่าร้างกันมากขึ้น คุณผู้ฟังครับสุดท้ายนะ สุดท้ายที่เราแสวงหา มาตลอดชีวิตเนี่ย มันไม่เคยให้คำตอบกับเราได้ครับ มันไม่มีคำว่าพอเพียงครับ แต่การที่เราแสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้าแสวงหาองค์พระเยซูคริสต์ก่อน พระองค์จะให้สติกับเราให้ถ้อยคำกับเราให้กำลังกับเราว่าเราควรจะ มีท่าทียังไงกับโลกใบนี้ เพราะว่าโลกใบนี้เนี่ย ค่านิยมของโลกไม่เคยให้คำตอบกับเราว่าขาวหรือดำ ให้แต่สีเทาๆท่านเอง ไม่ได้บอกว่าอะไรคือผิดอะไรคือถูกชัดเจนให้เราคิดเองจึงทำให้คนหนุ่มสาวหลายคนนั้นก็แยกแยะไม่ออกเหมือนกันว่า มันคืออะไร และเขาก็เลยใช้ชีวิตไปตาม สีเทาๆแบบนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ความผิดทางด้านเพศ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายกัน ฉะนั้นตรงนี้คุณผู้ฟังครับ ก็ฝากไว้เป็น ข้อคิดนะครับ สำหรับชีวิตของเราเราจงพอใจในสิ่งที่ เรามี
ทางชีวิตพอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมอบข้อคิด ความหวัง และกำลังใจ ผ่านพระวจนะคำของพระเจ้า